I hate rich people.
Oh my, how lewd. <laughs>
โอเวอร์ไลท์นักซิ่งสาวจากดาวสปีดแพลเน็ตจาก Transformers Cybertron ที่หลายคนรู้จักกันนั้น
Got to buy the others some time.
No problem. Come on, Decepticreeps, let's rock!
รู้หรือเปล่าครับว่าในฝั่งต้นฉบับของฝั่งญี่ปุ่นอย่าง Transformers Gallery Force โดยในชื่อของฝั่งญี่ปุ่นของ Override อย่างไนโตคอนบอยนั้นความจริงแล้วเป็นผู้ชายนะครับผม
ふん。勝者は初めから決まっている。別に構わんよ。
すまない。
せいぜい頑張れよ。
ส่วนทำไมในสื่อของฝั่งมักกันเนี่ยถึงเปลี่ยนเพศนั้น จะเป็นมายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงเรื่องนี้กันนะครับ โดยที่มาของคลิปนี้นะครับได้รับการ request โดยสมาชิกระดับสุดยอดผู้ศรัทธาของเรานะครับอย่างคุณช็อป STK หรือคือคุณโจนั่นเองนะครับผมที่ได้ request คลิปนี้ไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วนะครับโดยเขาเนี่ยได้ขอไว้แค่ไนโตคอนบอยนะครับหรือโอเวอร์ไลท์อย่างเดียวเลยนะแต่ถ้าทำแค่นั้นคลิปมันก็สั้นเกินไปนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัวอื่นด้วยนะครับที่ โดนเปลี่ยนเพศนะครับผมโดยผมจะไม่นับพวกตัวสลับเพศที่เกิดจากการตีความใหม่นะครับเพราะงั้นจะไม่มีพวกซีเกอร์จากภาคไซเบอร์เวิร์สหรือบางตัวละครจากเอิร์ธสปาร์คนะครับผม เกริ่นมานานและขอพูดเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวไนโตคอนบอยหรือโอเวอร์ไลท์นะครับผมนะโดยสาเหตุที่ไนโตคอนบอยเนี่ยถูกเปลี่ยนเพศในฝั่งอเมริกาเนี่ยก็เป็นเพราะว่า Cartoon Network นั่นเองครับผมนะ เพราะว่าทีแรกเนี่ยทางฝั่ง Hasbro ตั้งใจจะให้โอเวอร์ไลท์เนี่ยหรือไนโตคอนบอยเนี่ยเป็นตัวละครผู้ชายตามแบบต้นฉบับไนโตคอนบอยของฝั่งญี่ปุ่นนั่นแหละครับผมแต่ว่าทางฝั่ง Cartoon Network ที่เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์การออกอากาศ Transformers Cybertron ณตอนนั้นนะครับรู้สึกว่าจำเป็นต้องมีตัวละครหญิงในตัวละครหลักมากกว่านี้นะครับผมจะให้มันมีแต่ตัวละครผู้ชายก็ไม่ได้ หวยมาเลยมาตกที่โอเวอร์ไลท์ของเรานะครับผมที่ต้องเปลี่ยนเพศเป็นเพศหญิงนั่นเองครับผมแต่ถามว่านี่เป็นครั้งแรกไหมสำหรับเรื่องนี้คำตอบก็คือไม่ครับผมเพราะเคยเกิดกรณีอย่างนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับกับตัวละครอย่าง Airazor ใน Transformers Beast Wars นั่นเองครับผม
Welcome to the Maximals.
My pleasure. Though I'm still not sure what to make of all this.
โดยกรณีของ Airazor ใน Transformers Beast Wars นะครับผมนะ <laughs> รอบของ Override เนี่ยมันเป็นของฝั่งอเมริกาเปลี่ยนเพศของฝั่งญี่ปุ่นที่เป็นต้นฉบับนะครับผมแต่กรณีของ Airazor เนี่ยมันเป็นฝั่งญี่ปุ่นที่เปลี่ยนเพศของฝั่งฝรั่งที่เป็นต้นฉบับต่างหากนะครับผมโดยในฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้เปลี่ยนเพศของ Airazor จากต้นฉบับที่เป็นผู้หญิงเนี่ยพอฉาย Beast Wars ของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยทาคาระเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเพศให้กลายเป็น ผู้ชายครับผม โดยสาเหตุที่ฝั่งทาคาระเนี่ยเปลี่ยนเพศแอร์เรเซอร์นั้นก็ไม่ได้บอกไว้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมนะ เพราะบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อยอดขายของของเล่นก็ได้ครับผม เพราะว่าเชื่อกันว่าตัวละครผู้หญิงเนี่ยขายไม่ดีในกลุ่มของเล่นสำหรับเด็กผู้ชายเท่าไหร่นะครับผมหรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือทาคาระเนี่ยกำลังจัดจำหน่ายซีรีส์ Beast Wars โดยใช้ข้อมูลที่ outdate อยู่นั่นเองครับผม เพราะในช่วงแรกของการดีไซน์ตัวละคร Airazor ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับยังไม่ได้คิดไว้นะครับว่าจะให้ Airazor เนี่ยเป็นเพศใดสักเพศนะครับแต่ทางคุณบ๊อบฟอร์วาร์ดและคุณแลลี่ดีทิลิโอนะครับทั้งสองบรรณาธิการของซีรีส์ Beast Wars ทั้งสองเนี่ยยืนการว่าพวกเขาต้องให้มีตัวละครหญิงปรากฏตัวในซีรีส์มากกว่านี้นะครับผมนะหวยเลยตกที่ของเล่น Airazor นะตอนนั้นที่ดูเป็นตัวเลือกที่ดีในการให้มาเป็นตัวละครหญิงในซีรีส์นะครับผมนั่นทำให้ของเล่นของ Airazor ที่ผลิตออกมาเนี่ยเขียนชีวประวัติของ Airazor ในบรรจุภัณฑ์ของเล่นเนี่ยว่า มีคำสรรพนามว่าตัวเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับผมนะในช่วงที่จัดจำหน่ายณตอนนั้นนะครับผมซึ่งฝั่งทาคาระก็อาจจะไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เลยทำให้ของเล่น Airazor ของฝั่งทาคาระเนี่ยหรือทางฝั่งทาคาระตีความ Airazor เนี่ยว่าเป็นผู้ชายจากรูปร่างของตัวของเล่นนั่นเองครับผมซึ่งนี่ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับ
エアラザー変身。ライノックスさんですね。
なんで僕のことを？
よくわからないけど、とにかく命の恩人ですから。
และนี่ก็คือเรื่องราวของเหล่า Transformer ที่ถูกเปลี่ยนเพศนะครับผมโดยอย่างที่บอกไปนะครับผมว่าเราไม่ได้นับตัวละครที่ เปลี่ยนเพศเพราะการตีความใหม่นะครับผมนะเลยทำให้ตัวละครที่ถูกเปลี่ยนเพศจากทางต้นฉบับจากอีกเพศไปเป็นอีกเพศเนี่ยมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายเย้
諦めず手を伸ばす。今しかできないことは分かってるわ。今はもっと抱きしめて、遠い明日は越えてパズルを合わせるような工作の狭間。